สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะมื้อนี้ มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าคำค่ะ ค่ะป้าคำนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่า ไปถางไห้ตำรวจ ไปถางไห้ผีเพิ่นว่าเนาะป้าเนาะ
แม่นให้ผีเพิ่นว่าชาติปางก่อนพุ่น
ค่ะ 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 แต่ศาสตร์ปางกรเพิ่นว่าเนาะค่ะผีก็เอาหมู่ไปนำแต่ว่าป้าเพิ่นบ่เอาไปเนาะ
เพิ่นบ่เอาไปแล้วเพิ่นว่าเมียเจ้าของเอาไว้
ค่ะ
ให้เมีย
ค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของประคำเพิ่นจะให้แนวทางเฮาจังใดก็ไปฟังเอานำกันเนาะค่ะกับความฝันของประคำค่ะ สวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับประคำค่ะต่องวดเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวของประคำเพิ่นสิฝันจังใดเฮาก็มาฟังเอานำกันเนาะค่ะกับความฝันของประคำค่ะ ฝันจังใดค่ะ
ฝันว่าเป็นหลักทางให้เขา ไปทางให้เขาไปกับหมู่
อืม ค่ะ
ไปกับหมู่บัดนี้เพิ่นไล่เจ้าของเพิ่นไล่ยิงไล่ยิงก็ยิงบ่ทันยิงบ่ทันจับหมู่ไปหนีไปล่ะ
ค่ะ
ก็ยังมาซองหาอีกอยู่เพิ่นซองหาล่ะ
ค่ะ
ออกมาออกมาเพิ่นว่าบ่ออกไปเด้อเจ้าสิยิงข่อย
อื
บ่เพิ่นว่า
ม
บ่ยิงบ่ฆ่าบ่หยังดอกเพิ่นว่าสิเอาไปเฮ็ดเมียในเมียเจ้าของผู้เก่าๆคือเก่าเพิ่นว่า
อืม ไปทางให้เขาดีบ่
เมียเก่าเจ้าของ แม่น
แล้วเขาเครียดสมบ่คุณป้า
ก็จักเขาเครียดจักจังไดเพิ่นว่าเมียเก่าเจ้าของเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นจะ
โอ้เพิ่นว่าป้านี่เป็นเมียเก่า
บ่ เมียเก่าเคยอยู่นำกันพอแห้งแล้วข้อยมีผัวอยู่เอาทั้งสองเพิ่นว่า
โอ้สิเอาเทิงสอง
อยู่ทั้งสอง
ค่ะ
อยู่ทั้งสองจังไดข้อยมีผัวอยู่อยู่ทั้งก็เอาตัวเมียเจ้าของเพิ่นว่า แต่กี้ก็ยังเอาทั้งสองอยู่เพิ่นว่า
โอ้
ก็บ่ได้เอาทั้งสองแล้วจุดนั้นก็เพิ่นก็ว่าอัน ผู้เอาก่อนให้เป็นเมียใหญ่ผู้เอาหลังให้เป็นเมียน้อย
อืม
โอ้อันผู้หลังผู้ก่อนเป็นเมียน้อยผู้หลังเมียใหญ่
ค่ะ เพิ่นก็ไปอยู่นำเพิ่นบ่บัดนี้ในความฝันน่ะ
บ่ทันได้อยู่นำกันแล้วหูเมื่อก่อน
อ๋อไปทางให้
ไปทางให้ ไปทางให้ก็มีดอันดวงเดียวโยนให้กันโยนเจ้าโยนให้ข่อยข่อยโยนให้เจ้านะทางแล้วคือทางอุ้มนี่แหละก็โยนไปให้หมู่
อื ม ค่ะ
หมู่ทางแล้วก็โยนมาให้ข่อย
อืม
บัดนี้เพิ่นว่าห้วยเห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่นว่าจับหมู่นี้ไป จับหมู่นี้ไป
เอาหมู่ไปนำ
จับเอาหมู่ผู้ทางนำกันนั่นไปบัดนี้แต่ว่าป้าแล่นลี้เพิ่น
แต่ว่าป้าเขาเอาไปบ่ โอ้แดนดี
แล่นลี้เพิ่นบัดนี้อันออกมาออกมาข่อยบ่ขาบ่ยิงเจ้าดอกเพิ่นว่า
อืม
เอาไปเป็นเมียเพิ่นว่าเมียเจ้าของไผสิฆ่าเพิ่นว่าเอาสิเมียข่อยบ่ได้แม่นเมียเจ้าเด้อเอาบ่แม่นเมียจังไดตะกี้ยังอยู่นำกันอยู่เพิ่นว่าเอาทั้งสองเพิ่นว่า
อืม
เอาทั้งสองคือเก่าสิอยู่นำกันทั้งสอง
เพิ่นว่าแนวนี้
เพิ่นว่า ก็เลยว่าสิตีตัวเลขให้ก็สิ545เพราะว่าผู้หญิงก็สี่ผู้ชายก็น้ำหานะ
เป็น545
แม่
545แต่ผู้ชายคนนั้นเฒ่าบ่ป้า
แต่บ่เฒ่าก็รุ่นราวลุงเจ้านี่ล่ะเพราะว่าเราเป็นตำรวจ
เพิ่นเป็นตำรวจ
แม่น
ในความฝันนั้นเพิ่นเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจเพิ่นว่าเมียเก่าเจ้าของ
บ้านนี้ บ้านนี้เคยรู้จักหน้าเพิ่นบ่ตำรวจนี่
บ่เคยเห็นหน้าบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เพิ่นก็คือสิแม่นบักเก่าบักที่ว่าเมียเจ้าของ เอาทั้งสองน่ะผู้หนึ่งเป็นน้อยผู้หนึ่งเป็นใหญ่นั่นผู้เอาก่อนเป็นเมียน้อยผู้เอาหลังเมียใหญ่นั่นให้ข่อยเป็นเมียใหญ่
อืม ค่ะ
ข่อยเอาหลังเพิ่นได
อืม
ข่อยเอาหลังเพิ่น
ค่ะ
ตัวนั้นก็ได้ก็เข้าเลขกับเขาคือกันตัวนั้น
เลขเข้าบ่ป่ะ
เลขตัวนี้งามได้นี่เลขงามได้โอ้
ค่ะ545นี่
แม่น นิ้งก็ให้545นี่ล่ะ
แต่ว่าหมู่ที่ไปถางนำกันนั่น เขาจับไปเลยแม่นบ่
เขาจับไปเลยแม่รู้เห็นมันป่วยอยู่นี่จังว่าเขาบ่อยากเว้า
อืม
จับไปมันป่วยบ่เท่าจะเกี่ยว ควันเห็นมาได้กับพันจะเกี่ยวมันน่ะ
จับไปเลย
จับไปเลย
แปลว่า ป้านี่รอด
รอดเขาก็แล่นหลีเขาก็ไปหมู่อยู่ใน
ป้า
หม่องป่าบัดป่าเห็นคือเขาออกมาออกมาข่อยบ่ฆ่าเจ้าดอกข่อยบ่หยังเจ้าดอกเพิ่นว่าเมียเจ้าของไปสิฆ่าหยังเพิ่นว่า ก็เลยว่าห่วย จะได้จึงเป็นจังซี่ก็เลยว่า
อืมแต่ว่าในความฝันนั่นคุณป้าย้านบ่เขาเอิ้น
บ่ย้าน
บ่ย้าน
บ่ย้านลุกออกมาคือเก่าย่างมาคือเก่า
ย่างออกมาแต่ว่าเขาหันบ่เอาไปนำแม่นบ่
บ่เอาไปใส่
เขาบ่เอาไปไส
บ่เอาไปใส่บ่หยังก็เลย หูเมื่อนะ
อืมแปลว่าป้านี่ คันแม่นไปนำเขาเนาะป้าเนาะ
ขวัญมันแข็งอยู่
ป้าก็สิแปลว่าป้าก็ สิบ่สบายบ่จักเนาะก็สิบ่ดีปานใดบ่จักเนาะ
สิบ่อันนี้ปานใด แม่น แม่นอยู่ข่อยก็มีแนวดีของข่อยอยู่นั่นล่ะ
ค่ะ แต่ว่าหมู่นั่นเขาเอาไปแม่นบ่
ก็เอาไปเห็นบ่มันบ่สำบายอยู่ตลอดได้นี่
โอ้ตอนนั้นเพิ่นแต่ว่าความจริงหมู่นั่นก็บ่สบาย
แม่นเดี๋ยวนี้ก็บ่สบายคือเก่า
แต่ว่าในความฝันนั่นกับหมู่คนนี้
ก็หมู่คนนี้
ก็ไปนำเขา
ไปนำเขาเขาจับไปเลย
เขาจับไปเลย
ก็แม่เอาเลยยังไป
โอ้ค่ะ ก็ใช่แน่
แต่ว่าเจ้าของนี่ขวัญแข็งอยู่ สู้เขาได้ เขาก็บ่เฮ็ดหยังเขาก็ว่ายอมก็ยอมเมียเป็นเมียจะเป็นเมียแต่ชาติก่อนเพิ่นว่า
อืม
ก็บ่แม่นคนดอกคิดว่าบ่แม่นคน
แต่ว่าเป็นผีเนาะ
คิดว่าบ่แม่นคน
ประมาณจังซี่เนาะ
คิดว่าบ่แม่นคนไปทางให้มันจังไล่มาเลย
แม่นแปลว่าไปทางให้ผีติซั่น
แม่ฟัง
ไปทางให้ผี
มันยังว่าฝันเนาะ
ผีนั่นก็ผีตำรวจเนาะ
ผีตำรวจ
ผีตำรวจ
ตำรวจมันก็ผีให้มีสวนคือกันตัว
อืม แต่ว่าป้าตีตัวเลขสองตัวตัวใดป้า
ก็54 45
เตะสองตัว
45
45ให้เพิ่นตัดเอาเนาะ
แม่น
ตัดเลน
ตัดเลนเอา
แต่ว่าหานี่คุณป้าตีมาจากไส
จากผู้ชายสองชายเด้ผัวเจ้าของกับ ผัวเก่ากับผัวใหม่
ผู้ชายคุณป้าตีเป็นห้า
แม่น
ผู้หญิงป้าตีเป็นสี่
แม่น
แต่ผู้ชายสองคน
แม่น
ศาสตร์เก่ากับศาสตร์ใหม่บ่ลุงโอ้บ่ป้า
ศาสตร์ใหม่กับศาสตร์เก่ากับผัวเก่าคือเก่าเพิ่นว่าผัวคือเก่า
อ๋อ ก็เลยตีเป็น
ผัวในศาสตร์ต่างก่อน
ค่ะตีเป็น545จั่งซี้บ่
545
ศาสตร์นี่ก็เป็นผู้ชาย
ผู้ชายก็หา แม่น
ก็เป็นห้าบานี้ศาสตร์หลังอีกเลยเนาะ
ศาสตร์หลังกับผัวเจ้าของนี่แหละผัวเจ้าของน้ำผัวเจ้าของ
ก็ ก็ตีเป็นห้าคือเก่าก็เป็น545เนาะ
ตีเป็น แม่น
ค่ะ บานนี้ป้ากับหูเมื่อบ่
หมู่เมือง
อืมค่ะ
มันแจ้งพ่อใหญ่นี่ก็ว่า ลูกกินกาแฟแม่เรามากินกาแฟตี
เพิ่นปลุก
4ก็เลยหูเมื่อ
ค่ะ ก็แปลว่าป้านี่ก็ฝันดีเนาะ
ฝันดี
ค่ะ ก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ความฝันของป้าก็มีซ้ำนี่เนาะป้าเนาะ
ค่ะมีคำนี่ล่ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทาง
ขอให้เทพที่โชคมาน
ค่ะตัวเลขของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะให้โชคให้มาเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของป้าค่ำค่ะค่ะป้าค่ำนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้ชายเนาะค่ะ เป็นตำรวจเพิ่นว่าเนาะค่ะเป็นตำรวจเพิ่นก็เลยไปทางให้เพิ่นเนาะค่ะไปทางให้ตำรวจตำรวจ ก็เลยเอิ้นค่ะเอิ้นหาป้าค่ำค่ะแต่ว่าป้าค่ำนั่นไปกับหมู่ค่ะป้าค่ำไปกับหมู่แต่ว่าหมู่นั่น มีคนเอาไปค่ะ มีคนเอาไป ป้าค่ำนั่นก็ตำรวจเอิ้นค่ะเอิ้นออกมาหาป้าก็บ่ออกมาค่ะเพิ่นบอกว่าเป็นผัวเป็นเมียกันสิย้านเฮ็ดหยังเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ศาสตร์ก่อนเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ตีตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขจากฝันเพิ่นเนาะค่ะ545 5นี่ก็เป็นผู้ชายค่ะ4ก็เป็นผู้หญิงค่ะ5ก็เป็นผู้ชายเพิ่นว่าผู้ชายสองคนศาสตร์ก่อนกับศาสตร์นี่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะวันที่16พฤษภาคมพ.ศ. 2568ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของป้าค่ำเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ